หลักการดำรงชีพเพื่อประโยชน์สุขในวันหน้าพยัคฆะพชะทำสีประการเหล่านี้เป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขของกุลบุตรในสัมปรายะคือในเวลาถัดต่อมาสีประการอย่างไรเล่าสีประการคือ 1. ศรัทธาสัมปทาคือความถึงพร้อมด้วยศรัทธา 2. สศีละสัมปทา คือความถึงพร้อมด้วยศีล 3. จาคะสัมปทาคือความถึงพร้อมด้วยการบริจาค 4. ปัญญาสัมปทาคือความถึงพร้อมด้วยปัญญาพยัคฆปชะสัทธาสัมปทาเป็นอย่างไรเล่าพยชชัคฆปชะกุลบุตรในกรณีนี้เป็นผู้มีศรัทธาเชื่อในการตัดสรู้ของตถาคตว่าเพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นเป็นผู้ไกลจากกิเลสเป็นผู้ตัดสู้ชอบได้โดยพระองค์เองเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและข้อปฏิบัติให้ถึงวิชาเป็นผู้ไปแล้วด้วยดีเป็นผู้รู้โลกอย่างจำแจ้งเป็นผู้สามารถฝึกคนที่ควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่าเป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเป็นผู้รู้ผู้ตื่น ผู้เบิกบานด้วยธรรมเป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ดังนี้พยัคฆปัชชะนี้เรียกว่าสัทธาสัมปทาพยัคฆปัชชะศีลละสัมปทาเป็นอย่างไรเล่าพยะะัคฆปัชชะกุลบุตรในกรณีนี้เป็นผู้เว้นขาดจากปานาติบาตเป็นผู้เว้นขาดจากอธินาทาน เป็นผู้เว้นขาดจากกาเมสุมิชฉาจารเป็นผู้เว้นขาดจากมุสาวาสเป็นผู้เว้นขาดจากสุราเมระมัช,ชะปะมาทัฏฐานพยัคฆปัชชะนี้เราเรียกว่าสีละสัมปทาพยัคฆปัชชะจาคะสัมปทาเป็นอย่างไรเล่าพยัคฆปัชชะกุลบุตรในกรณีนี้มีใจปราศจากความตรณีอันเป็นมนทิน อยู่ครองเรือนมีจาคะอันปล่อยอยู่เป็นประจำมีฝ่ามืออันชุ่มเป็นปกติยินดีแล้วในการสละควรแก่การขอยินดีแล้วในการจำแนกทานพยัคปัชชะนี้เรียกว่าจาคะสัมปทาพยัคปัชชะปัญญาสัมปทาเป็นอย่างไรเล่าพยะะัคปัชชะกุลบุตรในกรณีนี้เป็นผู้มีปัญญา ประกอบด้วยปัญญาเครื่องให้ถึงสัจจะแห่งการเกิดดับเป็นเครื่องไปจากฆาศึกเป็นเครื่องเจาะแทงกิเลสเป็นเครื่องถึงซึ่งความสิ้นไปแห่งทุกโดยชอบพยัคฆปัชชะนี้เราเรียกว่าปัญญาสัมปทาพยัคฆปัชชะทำสี่ประการเหล่านี้แลเป็นธรรมเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขของกุลบุตรในสัมปรายะ